บ่เอาไปบ่
ครับพามาเบิ่งโคขุนพ่อเฒ่านะครับ
เนี่ย
โอ้จนจูตัวนี้เลย
เออหักบ้วนตัวนี้น่ะใหญ่อยู่ทั้งสูงน่ะ ที่ตัวอันมันอ้วน
เพิ่นเอาไปเมื่อเช้าเนี่ย
ไปเช้านี้ยังวะ วันที่31
ครับ โคขุน โคขุนพ่อเฒ่านะครับอยู่นครพนมครับพามานี้พามาชมอีกฟาร์มครับ เลี้ยงโคขุนควบคู่กับการทำนานะครับ มี4ตัวนะครับเมื่อเช้าเขามารับตัวไปแล้ว1ตัวครับ มาบ่ทันนะครับ ครับตัวนี้3ตัวเนี่ยขุนต่อครับ ขุนต่อ ใหญ่ครับใหญ่มาก ถือว่าใหญ่ บ่กล้าเข้าใกล้ปานใดครับเพราะมันตัวใหญ่ครับย้าน นะครับ คอกนี้มีอยู่3ตัวนะครับคอกของพ่อเฒ่าอีก คนนะครับที่เลี้ยงอยู่ทุ่งนาครับป่าสวนยางครับ อยู่นี่ก็ทำนากรีดยางโคเลี้ยงโคขุนครับ หลายอาชีพครับ ทำกันไปครับ ก็ได้ใส่ได้ซอย ครับ ฝากติดตามน้ำอีกหนึ่งคลิปครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับโคขุนวันนี้ครับของพ่อเฒ่า ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตาม ถ่ายไกลไปเลยครับ ย่านนะครับมันตัวใหญ่ครับ เดินเข้ามาแล้ว ต้องถอยก่อนครับ ครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ